ตั้งชื่อว่าสุดท้าย ก็ยังต้องขายคนตระกูลชิน
อืม
เมื่อวานเป็นวันของภูมิใจไทยมีพิธีกรรมต้อนคนเข้าคอกเต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ
สนุกสนาน วันนี้เป็นวันของพรรคเพื่อไทย
แต่อาจจะไม่คึกคักเท่า
ไม่ทราบ วันนี้ พรรคเพื่อไทยเขาจะมี
เขาจะเปิดตัวแคนดิเดต
big event แล้วเขาตั้งชื่อ
ใช่ค่ะ
big event เขาไว้ว่า
ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้
ยกเครื่องประเทศไทย สองปีสองปียังทำไม่ได้เลย
ทำอะไรอ่ะ อืม แล้วหลัง
ไอ้สองปีที่ผ่านมายังทำไม่ได้เลย
ใจเย็นๆเหรอโอเค
คุณชูแคมเปญหาเสียงในช่วงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณชูแคมเปญเพื่อไทยทำได้ประเดี๋ยวระวังจะจะถูกย้อนไอ้สองปีที่เป็นรัฐบาลเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรบ้างอ่ะ ทำอะไรบ้างอ่ะ อืม
แค่จะแจกเงินยังแจกเงินไม่เป็นเลย
ผ่านละ
ผ่านไปสองปียังไม่ได้แจกเลยสักบาท
ผ่านไปละ
คนรอรับเงินเขาก็ด่าเอาสิ
ผ่านละ
เฮ้
อย่าด่าซ้ำ
เอาโทษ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 ประธานโทษครับประธานโทษครับประธานโทษครับ และก็ดูตอนด้านล่างของอินโฟกราฟิกสิครับ
ใช่เขาบอกว่าเปิดตัวผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด สำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทย สิบโมงเป็นต้นไป
โอเคมีการถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook ของพรรคเพื่อไทยด้วย
ใช่ ช่องทางของเขานั่นแหละ อืม
โอเคประมาณนั้น
ของพรรคของพรรค
ประมาณนั้น
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้นกันละ
ไม่ต้องลุ้น
สามแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย
ไม่ต้องเปิดตัว ก่อนนาทีเปิดตัวอย่างเป็นทางการเขาก็รู้กันทั้งประเทศแล้วสามแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ประกอบด้วยใครแต่นะ เขาก็วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวสุดท้ายก็ต้องขายตระกูลชิน
อืม
อ่ะไปดู
คนแรก
แคนดิเดตนายกกฎหมายให้เสนอได้สามชื่อ
เชน ใช่ค่ะ ก็เสนอกันครบ
ประกาศกันตรงนี้เลย
ว่า
อันดับหนึ่งไม่ใช่จุลพันธ์หัวหน้าพรรคอันดับหนึ่งไม่ใช่สุริยะผอ.พรรคเอ่อผอ.เลือกตั้งพรรคแต่อันดับหนึ่งจะเป็น
อืม อืม ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์บุตรชายคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์และคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์
เยาวภาเป็นใคร
อืม เป็นคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งเจ๊แดงไง
เจ๊แดงเป็นใคร
เจ๊แดงเป็น
น้องสาว
น้องสาวของท่านทักษิณชินวัตรอืม เคยมีบทบาทสำคัญน่ะ
โอเค
อืม
เคยเหรอ
หื
ผมนึกว่ามีมาตลอดนะ
ก็มีเขาบอกเขาก็ยังดูแลพรรคบางกลุ่มบางกวนอยู่
อ๋อหมายความว่าวังบัวบานยังอยู่ใช่ไหม
บ้างอยู่ เท่าที่คุยมาล่าสุดก็ยังดูอยู่บ้าง
เอา วันก่อนไปพูดที่หน้าคุกหลังจากเข้าไปเยี่ยมพี่ชายเจ๊แดงเต็มปากเต็มคำหนูไม่ยุ่ง
นั่นเจ๊แดงพูด อันนี้คนอื่นพูด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อืม อันนี้คุยกับคนอื่นมา นั่นเจ๊แดง
นะ
อืม
สาม สามแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะอันดับหนึ่งเลยต้องยศชนันหรือเชน
เชนยศชนัน
ดรเชนใช่ไหม
ดรเชนค่ะเขาเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะเป็นนักวิชาการนะ
ดรเชนวันนี้ วันนี้เป็นอะไรที่มหิดล
อืม ค่ะ
เป็นรองอธิการบดี
ใช่ค่ะเป็นรองอธิการบดีทำงานวิจัยหลายชิ้นเหมือนกันเป็นนักวิชาการรุ่นใหม่อืม
เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล
ไรมหิดลใช่ค่ะ
เป็นนักวิชาการที่ได้รับการยอมรับนะ
ในเรื่องผลงานทางวิจัยทางวิชาการนะ
ในแวดวงวิชาการเขายอมรับเก่งจริงเก่งจริง
อืม
ในความเป็นนักบริหารจัดการหลายคนก็ชมว่ามี มีมีสัญชาตญาณของความเป็นนักบริหารจัดการตามสมควร
ค่ะ
เป็นรองอธิการของมหาลัยที่เรียกว่าจัดการเป็นนะบริหารเป็นนะ
อาจจะการเป็นแต่ว่าการเมืองยังอาจจะยังไม่ไม่เข้าใจยังไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> เขาบอกเขาบอกมา
อดีตเคยสมัครสสที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
อืม ค่ะ
แล้วได้ด้วย
อืม
แต่การเลือกตั้งครั้งนั้น
ล้ม
ศาลรัฐธรรมนูญเขาพิพากษาว่ามันเป็นโมฆะ
โมฆะไปก็ล้มไปอืม
หลังจากนั้น ดรเชนก็หายหายหน้าหายตาไปจากแวดวงการเมือง
เข้าสู่วงการวิชาการ
กลับมาอีกทีกลับมาดังกลับมาใหญ่เลยนะกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทย ผมเชื่อว่าประเดี๋ยวเถอะคนพรรคเพื่อไทยจะจะต้องออกมาเถียงผมรู้ได้ไงเป็นอันดับหนึ่ง อ่ะผมรู้ก็แล้วกันอันดับหนึ่งอ่ะ
อืม
อันดับสองคือ
อันดับสองค่ะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผอ.พรรคค่ะผอ.
ไม่ใช่ผอ.
เลือกตั้ง
พรรคผอ.เลือกตั้งพรรค
เขาเรียกผอ.เลือกตั้งของพรรคอืม
ผอ. พรรคมีอีกคนหนึ่งอันนี้
เออเขาเรียกผอ.เลือกตั้งเออ
เป็นผอ.เลือกตั้ง
ดูแลเรื่องการเลือกตั้ง
เอางี้ เป็นคนจ่ายเงิน เป็นคนจัดระเบียบการเงินพรรค
อืม
นาทีนี้เลือดเข้าตา ตระกูลชิน ต้องเปิดก๊อกเปิดเก๊ะ ไม่เช่นนั้นจะไม่เหลืออะไรเลย วิธีคิดแบบตระกูลชินต้อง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 เหลืออำนาจทางการเมืองเหลืออะไรต่อรองทางการเมืองเอาไว้บ้างเพื่อคุ้มครองตัวเอง ดังนั้นดังนั้นพรรคเพื่อไทยมันจะต้องไปต่อได้อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งจะไปต่อได้ คุณก็ต้องยอมจ่ายและนาทีนี้ไม่จ่ายไม่ได้คุณเล่น การเมืองด้วยเงินคนอื่นแบบสไตล์เดิมๆไม่ได้แล้วครั้งนี้คุณต้องจ่ายถูกไหม
มาตลอดชีวิต อืม อืม
ขณะเดียวกันคุณสุริยะก็จ่ายอีกคนหนึ่ง
อืม
ถูกไหมและถ้าไม่ให้คุณสุริยะมีบทบาทมีหน้ามีตามีที่ยืนอย่างมั่นคง แล้วก็พูดกับใครก็เสียงดัง ใครจะอยู่ด้วย
อืม
มันก็มันข้อเท็จจริงอ่ะ
อืม
ก็แคนดิเดตนายกอันดับสองนี่ผมพูดตามความเป็นจริงอ่ะ
ผอ.
คุณจุลพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคมันก็ต้องมีที่ทาง
เลือกตั้ง ต้องมีต้องมีต้องมีที่เขา
ก็ต้องมีที่ทางขณะเดียวกัน
ไม่มีก็ตอบยาก
เขาก็คาดหวังเอาคุณจุลพันธ์ซึ่งเป็นคนรุ่นกลาง
ค่ะ
มาเป็นตัวเชื่อมร้อยระหว่างรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ของพรรคด้วยเพราะว่าแกเป็นคนรุ่นกลาง
รุ่นใหม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสามารถที่จะ
ที่พูดกันได้กับคนแก่และพูดกันได้กับคนรุ่นใหม่
เชื่อมต่อเชื่อมต่อ เชื่อมต่อได้
อืมโอเคประมาณนั้นแต่สุดท้ายไปทางถ้าสามารถเสนอนายก
อืม หนีไม่พ้นตระกูลชิน
มันก็ต้องดรเชนลูกเจ๊แดง
ค่ะ
เจ๊แดง เจ๊แดง
เคยบอกอะไรไว้
รับปาก ที่หน้าคุก ตอนเยี่ยมคุณทักษิณแล้วนะ
ว่า
เจ๊แดง ไปเยี่ยมพี่ชายที่อยู่ในคุก เดินกลับออกมา ผมก็คาดหวังว่า เจ๊แดงจะบรรลุสัจธรรมดวงตาเห็นธรรม เป็นบัวพ้นน้ำ เห็นว่าอะไรควรอะไรไม่ควรทำ ดังนั้นวันนี้ลูกชายถูกผลักออกมาอยู่ต่อหน้าสปอตไลท์การเมือง ยืนอยู่กลางแดดกลางฝน และไอ้ที่พูดที่หน้าคุกว่าจะไม่ยุ่ง
เออ
ต้องไม่ยุ่งจริงๆนะ
เพราะลูกชายมีความคิดของตัวเอง อืม
ต้องไม่ยุ่งจริงๆนะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เข้ามายุ่ง กับพรรคเพื่อไทยเหมือนที่เคยยุ่งมาโดยตลอด
มันจะยิ่งยุ่ง
มันจะทำให้ลูกชาย ต้องเผชิญต้องประสบชะตากรรมเหมือนกับบรรดา น้องๆลูกๆของคุณทักษิณ
หรือเผชิญชะตากรรมเร็วขึ้น อืม
ผมเตือนได้แค่นี้แหละพูดได้แค่นี้แหละโกรธหรือเปล่าโกรธแต่ก็ต้องพูด
พอไหม พักไหม
พักเถอะ